Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
เกียรติ
สถาบัน
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร Siriraj เกริกไกร ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลงศิริราชอันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ศิริราชทุกคน ในปีนี้ พวกเราชาวศิริราช ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือศิริราช เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ศิริราช ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุดศิริราชครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุดศิริราชได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่าศิริราช เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่าศิริราช ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่าศิริราชได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่าศิริราชรุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่าศิริราชตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆศิริราชทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
ผมนายแพทย์ธงชัย พรรณลาภ จบพบ.ศิริราชรุ่น 67 และผมก็หลังจากจบแล้วเมื่อ 2505 ผมก็ได้รับราชการ ก่อนรับราชการคือจะเป็นแพทย์ประจำบ้าน intern แพทย์ประจำบ้าน แล้วก็อาจารย์โท เมื่อพ.ศ. 2506 และผมก็ได้รับราชการอยู่มาจนกระทั่งเกษียณ เมื่อ 2541 ผมรู้สึกว่า มีความภูมิใจมากที่ผมได้มาเป็นอาจารย์ ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ตั้งแต่พ.ศ. 2509 ผมได้มีโอกาส ฟื้นฟูวิชาการ เนื่องจากผมมี ลูกศิษย์ ลูกหาหรือนักศึกษาแพทย์ ที่จบออกไปเป็น ตัว stimulator ให้ผมต้อง keep up วิชาการตลอดเวลาในการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์ ผม มีความเห็นว่า ตอนนี้ผมเป็นแพทย์สมัยก่อนนั้น ตอนที่ผมจบ แพทย์ทุกคนก็ได้มีปูชนียาจารย์ ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลหลายท่าน ท่านคงจะพอจำชื่อได้ศิษย์คนแรกเกี่ยวกับภาควิชาอายุรกรรม ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐกังสดาล ถือว่าเป็นปรมาจารย์ทางอายุรกรรมได้พร่ำสอน ศิลปะการดูแลผู้ป่วย ซึ่งเราเรียกว่าเป็น ศิลปะ ทางการดูแลรักษา ท่านได้พร่ำสอนให้แพทย์รุ่นนั้น ให้ใช้ ตา ให้ใช้ปาก ที่จะซักถามผู้ป่วย ให้ใช้หูฟัง และที่สำคัญให้พยายามใช้มือในการตรวจผู้ป่วย ซึ่งทั้งที่ผมกล่าวมานี้ก็เป็นติดตัวมากับความเป็นมนุษย์ เมื่อผมเป็นอาจารย์แพทย์นานขึ้นนานขึ้นผมก็ได้ประสบกับ แพทย์รุ่นน้อง ซึ่งจบไป และผมก็ยังได้ไป สัมผัสหลังจากที่เขาจบไปทำงานแล้ว และ ผมได้รับสดับตับฟังจากคนไข้ มีอาจารย์หลายคนหรือแพทย์ศิษย์เก่าหลายท่านที่จบไปแล้ว ผู้ป่วยเหล่านั้นได้กลับมาชื่นชม สรรเสริญว่าเป็นแพทย์ดี แต่มีบางท่าน เป็นแพทย์ที่เก่งผ่าตัดเก่ง แต่ผู้ป่วยหลังจากผ่าตัดไปแล้วท่านก็บอกว่าไม่อยากพบแพทย์คนนั้นอีกเลย ผมก็แปลกใจ แล้วก็กลับมาคิดได้ว่าการเป็นศัลยแพทย์ หรือเป็นแพทย์ทั่วไปต้องมีความรู้ความสามารถ แต่ จะ เป็นแพทย์ที่ดีได้นั้นต้องประกอบด้วย คุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งการ สื่อสารกับผู้ป่วยญาติผู้ป่วยอันนั้นผมเห็นว่า ขาดไปหน่อยในสมัยต่อมา และปัจจุบันนี้ ท่านคณบดีคนปัจจุบันนี้แพทย์รุ่นน้องหลายๆท่านตอนนี้ก็เป็นอาจารย์หมดแล้วเนื่องจากผมเกษียณ เมื่อ 2541 ก็เป็นแพทย์ที่มีความรู้มาก ประสบการณ์มาก และผมก็เห็นว่าจะเป็นที่พึ่งของ คนต่อไป โดยเฉพาะประชาชนคนไทย ผมได้มีโอกาส ถูกจ้างโดยภาควิชาศัลยศาสตร์ให้เป็นอาจารย์พิเศษ ผมได้ใช้โอกาสนี้ ตื่นแต่เช้า ตั้งแต่ผมเป็น แพทย์ประจำบ้าน 2506 ได้มาทำ ที่เราเรียกว่าวอร์ดราวตอนเช้าที่ตึกผู้ป่วย ศัลยกรรม ผมก็ได้พยายามที่จะ ตั้งคำถาม ว่า สิ่งที่ท่านได้ทำไปเมื่อวานนี้การผ่าตัด ทำทำไม และทำเพื่ออะไร และทำอย่างไร สิ่งนี้ผมได้ ถือเป็นคำถามที่ผมจะถาม แพทย์รุ่นน้องที่ผมเป็นอาจารย์พิเศษ เพราะผมมีตกว่าการที่ทำผ่าตัดได้มันเป็นจำนวนมหาศาล แต่บางครั้ง เราเองก็อาจจะลืมนึกถึง ข้อบ่งชี้ และลืมถึงเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำผ่าตัดอันนี้ ผมก็เลยตั้งใช้คำถามว่าทำไมให้แก่แพทย์รุ่นหลัง ผมก็มา สังเกต แพทย์รุ่นหลังนี้ก็เป็นแพทย์ที่ดีเอาจริงเอาจัง เมื่อประมาณ 2533 34 35 ผมได้มีโอกาสเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และ ผมได้มีโอกาส สดับตับฟังจาก คนไข้ทั่วไป โดยเฉพาะสื่อมวลชน มักจะบอกว่าแพทย์ รุ่นนั้นเมื่อ 2533 34 35 เป็นแพทย์พาณิชย์ คำนี้สิทำให้ผม สะท้อนใจ และผมคิดว่าแพทย์พาณิชย์ไม่ควรจะใช้สำหรับลูกศิษย์แพทย์ที่จบ Siriraj ในยุคนั้นมีภาวะสมองไหล คือ แพทย์ที่ทำงานกับโรงพยาบาลรัฐบาลจะมีเงินเดือนน้อย และมักจะถูกจ้างโดย โรงพยาบาล เอกชน ให้เงินเดือนสูง และก็ ทำให้ผู้ป่วยทั่วไปเลยตั้งชื่อว่าเป็นแพทย์พาณิชย์ ผมก็ไม่อยากจะเห็นในอนาคตคำว่าแพทย์พาณิชย์และเท่าที่ observe มาตั้งแต่ 2535 ก็พบว่า แพทย์ส่วนใหญ่เสียสละ ที่จะดูแลผู้ป่วย และตั้งใจ ที่จะดูแลผู้ป่วย แต่เนื่องด้วยมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้แพทย์รุ่นหลังรุ่นที่ผมกล่าวถึงในปัจจุบันนี้ อาจจะมี การเปลี่ยนแปลงในด้านของความคิดอุดมคติ จึงขาดหลัก คุณธรรมจริยธรรม ผมว่าอันนี้ไม่ใช่แพทย์ทุกคน เป็นบางส่วนซึ่งน้อยมาก ยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่า ปัจจุบันนี้ ผมได้มีโอกาสไป สัมผัสกับ การประชุมแพทยศาสตร์ศึกษา ฉบับที่ 8 เมื่อเดือนกรกฎาคม 2552 ได้มีผู้กล่าวถึง โดยเฉพาะทาง แพทยสภา พบว่าแพทย์ที่ถูกฟ้อง มักจะขาดหลัก3ประการ ก็คือ
เดี๋ยวเบรกก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้เราตัด
ขาดความรู้
เดี๋ยวขออาจารย์ขอตรงนี้หน่อยรอยต่อ
ครับ
เดี๋ยวขออาจารย์พูดว่าจากการที่อาจารย์ไปประชุมตรงนั้น
โอเค
จากการที่อาจารย์ประชุมฮะ
ครับเดี๋ยวมันไม่ยอมปิด โอเค เมื่อ 2,000 กรกฎาคม 2552 ผมได้โอกาสไปประชุม กับแพทยศาสตร์ศึกษา ชุดที่ 8 ตอนนั้นมีผู้รู้โดยเฉพาะทาง แพทยสภาได้ ทำจดหมาย พบว่าแพทย์ที่ถูกฟ้อง มีสาเหตุส่วนใหญ่อยู่3อย่าง อันหนึ่ง คือขาดความรู้ 2 ขาดคุณธรรมจริยธรรม 3 ขาดการสื่อสารที่ดีระหว่างแพทย์กับ คนไข้และผู้ ใกล้ชิดของคนไข้โดยเฉพาะญาติ และในตอนนั้นก็ยังมีการ พิจารณาว่าการให้บริการทางสาธารณสุข ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานประกอบไปด้วย3อย่าง ซึ่งผมฟังดูแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้ นั่นคือ 1. ต้องถูกต้อง 2. ถูกใจ 3. และไม่เสี่ยง ซึ่ง3ข้อนี้ถ้าท่านลงมาพิจารณามันก็ตรงกับ ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์สมัยนี้คือจะทำอะไรต้องอธิบายผู้ป่วย จะทำอะไรต้องมีความถูกต้องคือมีวิชาการแน่น มี ข้อบ่งชี้โดยเฉพาะศัลยแพทย์จะที่ absolute หรือ relatively อันนั้นผมจึงหวังว่าในอนาคต เมื่อคณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล ได้ผลิตบัณฑิตมาเป็นเวลา 120 ปี ก็หวังว่าแพทย์ รุ่นหลังผมหรือต่อไปในอนาคตหลังที่ผม ชีวิตจะหาไม่แล้วก็คงจะต้องเป็นแพทย์ซึ่งมี คุณธรรม จริยธรรม พยายามที่จะพูดจากับญาติผู้ป่วย ให้เข้าใจ และให้เวลากับผู้ป่วยให้มากผมขอ กล่าวแค่นี้และขอขอบคุณที่ฟังผมขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดีอีกครั้งครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญต่างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์